สวัสดีครับ สันต์ บุตรนครนะครับ วันนี้จะพา มาตกปลาแปบมาดูผลงานกันนะครับว่า สิหมานหรือบ่หมานครับผม อันนี้ใส่ไว้แล้วนะครับ บรรยากาศใส่ไว้ ปลาแปบนะครับ ใส่2 เซนนะครับ มาดูครับ มาแล้วครับ เห็นไหมพี่น้อง5 วิ ล้านวิวครับปลาแปบหมานบ่พี่น้องหมานบ่ มาดูขั้นตอนการปลดนะครับ ปลดปลาแปบกัน แปบเจ้าพระยานะครับแปบเจ้าพระยา
อ่าวตาไทย
เจ้าพระยาตะไทยนะครับฝากด้วยนะครับ ฝากแพรด้วยนะครับปลาเยอะนะครับปลาเยอะ
เดี๋ยวเราจะได้มีกำลังใจ
มาปลดช่วยกันครับผม
ทำคลิปต่อไป
ปลดช่วยกัน ตอนเช้านะครับปลานี่กินตอนเช้า เนี่ย หมกแซ่บๆพี่น้อง หมกแซ่บอีตู หมกแซ่บอีตูแซ่บๆ เนี่ยแป๊บเดียวนะครับตีครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับนี่ ตีทิ้งไว้2 นาที นะครับแล้วก็ลากมา
สูตรมันมีสูตรอยู่บอกเขาก็
ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยให้น้องใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูผลงานอีกต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ